พี่น้องชาวราศีสิงห์ครับในเดือนมกราคมพุทธศักราช 2568 นะครับเส้นทางของ The World โอกาสใหม่ๆสดใสขึ้นเปลี่ยนแปลงชีวิตพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองก้าวสู่ความสำเร็จก้าวสู่ความมั่นคงเส้นทางของจักรพรรดินีคือความสมบูรณ์ความร่ำรวยที่จะเพิ่มขึ้นมากขึ้นในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีสิงห์ครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชาวราศีสิงห์ในเดือนมกราคมพุทธศักราช 2568 นะครับ พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตข้อคิดโอกาสหรือว่า สิ่งดีๆ แรงบันดาลใจสร้างกำลังใจนะครับก็เข้ามาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับหมอฮักก็จะประมวลดวงว่ามีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับในช่วง เริ่มต้นปีใหม่นี้นะครับการงานการเงินความรักอุปสรรคเป็นอย่างไรโอกาสมีมากน้อยขนาดไหนในการที่จะเปลี่ยนแปลงยกระดับตัวเองให้ก้าวสู่ความมั่นคงต่อไปนะครับ เป็นการพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยก่อนอื่นนะครับชาวราศีสิงห์ คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมจนถึงวันที่ 16 กันยายนนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีสิงห์อยากจะเข้ามาดูร่วมนะครับร่วมดูและก็เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ก็มาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับฟังเรื่องของการพยากรณ์นะครับหมอฮักขอแนะนำ เหรียญดวงพิชัยสงครามนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาวัตถุมงคลดีๆเพื่อเป็น ส่วนที่จะสร้างเสริมกำลังใจเสริมดวงชะตาเสริมโชคลาภเสริมบุญบารมีนะครับก็ลองทักทายเข้ามาสอบถามดูกันได้ที่ ID Line ฮักดูข้างล่างนี้นะครับข้างล่างคลิปนี้ เอาละครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงชาวราศีสิงห์ในเดือนมกราคม 2568 ปีใหม่นี้จะเป็นอย่างไรงานเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่1นะครับคือเรื่องของการงานเส้นทางการงานจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น Hermit นะครับ Hermit คือการเริ่มต้นที่ดีนะครับเริ่มต้นจากการเรียนรู้การปฏิบัติแล้วก็ได้พบแสงสว่าง มีครูบาอาจารย์มีผู้ใหญ่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งเสริมแนะนำแล้วก็ช่วยให้ท่านได้พบกับแสงสว่างรับโอกาสใหม่รับพรปีใหม่ว่าท่านจะพบกับสิ่งดีๆสิ่งที่เคยเป็นปัญหา สิ่งที่เคยเป็นอุปสรรคก็จะได้รับการแก้ไขเปลี่ยนแปลงคลี่คลายแล้วก็เริ่มต้นได้รับพรใหม่นะครับพรปีใหม่ว่าท่านจะเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นนะครับบางคนก็จะสนใจในเรื่องของการพัฒนาจิตใจอบรมสร้างบุญกุศลสวดมนต์แผ่เมตตาทำสิ่งดีๆเป็นพื้นฐานเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะส่งให้ท่านพบกับสิ่งที่ดีๆจะพบแสงสว่างของชีวิตครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2ในเรื่องของการงานเป็นราชาไม้เท้านะครับนั่นเป็นความมั่นคงที่ดีมากในเรื่องของการงานนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ในสถานะแบบไหนทำงานส่วนตัวทำอาชีพอิสระท่านยังรักษาระดับของการงานได้ดีบางทีนะครับท่านต้องการความช่วยเหลือก็จะมีผู้ใหญ่หยิบยื่นความช่วยเหลือเข้ามาขอคำแนะนำได้ขออะไรดีๆได้นะครับนั่นคือการเปลี่ยนแปลงยกระดับเรื่องของการงานของท่านให้เกิดความมั่นคงต่อไปนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่ 3 ในเรื่องของการงานนะครับเป็นราชินีดาบนะครับอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างชีวิตคนเราไม่ใช่มีเหรียญด้านเดียวนะครับด้านที่จะต้องแก้ไข อาจจะมีนะครับไม่ว่ารูปแบบของการดำเนินชีวิตการประคับประคองบางเรื่องบางอย่างการตัดสินใจบางอย่างนะครับโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาวราศีสิงห์นะครับท่านอาจจะมีบทบาทบางเรื่องบางอย่างต้องเลือกต้องคิดต้องทำต้องตัดสินใจอยู่บ้างนะครับนั่นคือเหตุและผลนะครับท่านต้องมีความหนักแน่นมีความมั่นคงและก็ใช้เหตุผลมากกว่าที่จะใช้อารมณ์นะครับในการที่จะผ่านปัญหาต่างๆเพื่อจะก้าวสู่ความมั่นคงต่อไปนะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่2คือเรื่องของการเงิน เส้นทางการเงินจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น1เหรียญ เส้นทางการเงินตั้งแต่มกราคมเป็นต้นไปนะครับสภาพการเงินดีขึ้น การเงินของท่านจะมีความเคลื่อนไหวมีเงินไหลเข้า โอกาสที่ท่านจะผ่านหนักเป็นเบาโอกาสที่ท่านจะพบเส้นทางดีๆของการเงินที่จะทำให้เงินไหลเข้าเปิดกว้างขึ้นมานะครับใครที่รอเงินอยู่ท่านมีโอกาสที่จะได้รับเงินนะครับทีนี้เงินของท่านก็จะสะพัดเริ่มมีความคล่องตัวตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นไปนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น6ดาบนะครับ6ดาบคือการเคลื่อนผ่านปัญหานะครับมันก็เหมือนกับวันเวลาเหมือนกับสายน้ำเหมือนกับชีวิตที่เดินหน้าต่อไป อะไรที่เคยมีปัญหานะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเงินท่านจะพบทางออกท่านจะพบแนวทางการแก้ไขและที่สำคัญนะครับโอกาสดีๆก็จะเข้ามานะครับโดยเฉพาะโอกาสของการเงินจะดีขึ้นครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น1ดาบเป็นเรื่องของการตัดสินใจก็สำคัญเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะการตัดสินใจเรื่องเงินเงินทองทองนะครับต้องรอบคอบมีสติปัญญา มีทักษะพิเศษนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการจับจ่ายใช้สอยการบริหารต่างๆด้วยความรอบคอบนะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่3คือเรื่องของความรักครอบครัวนะครับจะมีอะไรน่าสนใจบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ9ดาบนะครับ9ดาบคือปัญหาที่อาจจะเข้ามากระทบต่อความสัมพันธ์ กระทบต่อความรักได้นะครับบางเรื่องบางอย่างเป็นเหตุการณ์เป็นสถานการณ์ที่มาจากข้างนอกนะครับ มาจากรอบๆตัวมาจากภายนอกแต่ว่ามีผลกระทบต่อความรักได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังรู้ตัวว่าจะเกิดปัญหาท่านต้องหนักแน่นท่านต้องมั่นคงนะครับเรื่องบางเรื่องอาจจะไม่ใช่อย่างที่ท่านคิดก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็ฝากกันเป็นแนวทางปัญหาความรักอาจจะเกิดขึ้นแต่ว่าจะเลือกจะคิดจะทำจะตัดสินใจอะไรขอให้รอบคอบมีเหตุมีผลมากๆนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็น7เหรียญเรื่องของการเงินรายรับรายจ่ายบริหารจัดการดีๆในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับครอบครัวของท่านคือจะมีทั้งรายรับมีทั้งรายจ่ายนะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบของการใช้จ่ายจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3ก็เป็น4เหรียญนะครับนี่ก็เรื่องของเงินเงินทองทองนะครับวนเวียนอยู่ในครอบครัววนเวียนอยู่รอบๆตัวของพี่น้องชาวราศีสิงห์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับความรักไม่ใช่มีประเด็นของอารมณ์อย่างเดียวแต่ว่ามีเรื่องของเงินปัจจัยภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยความเครียดความกังวลความทุกข์อาจจะมาจากปัจจัยภายนอกและการบริหารการเงินที่เป็นระบบก็จะช่วยให้ท่านรู้อะไรได้ดีขึ้นและก็เข้าใจอะไรได้มากขึ้นนะครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องที่4นะครับคือเรื่องของอุปสรรค เรื่องของแนวทางการแก้ไขและก็วิถีชีวิตสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น10ดาบนะครับ10ดาบคือปัญหาที่ ควรจะระวังนะครับปัญหาเรื่องสุขภาพใน ปีใหม่นะครับมกราคมอาจจะเกิดขึ้นอาจจะเจอนะครับไม่ว่าท่านจะเดินทางไปต่างจังหวัดมีงานฉลองงานเลี้ยงงานสังสรรค์ต้องระมัดระวังปัญหาของสุขภาพที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับคือไม่เจ็บไข้ไม่ป่วยไม่เจอปัญหาพวกนี้ถือว่าท่านประสบความสำเร็จมีโชคดีประการแรกในเบื้องต้นแล้วนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็น2ถ้วยนะครับ2ถ้วยคือวิถีชีวิตนะครับที่จะพบกับความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับเส้นทางความรักเริ่มต้นได้นะครับสำหรับคนที่กำลังอยากจะมีความรักสำหรับคนที่กำลังรอคอยความรักนะครับในช่วงมกราคมจะมีบรรยากาศดีๆเรียนรู้เข้าใจซึ่งกันและกันได้แล้วก็พัฒนาต่อไปเป็นความรักได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น The World นะครับ The World คือโอกาสสดใสมากนะครับ สำหรับชาวราศีสิงห์ในการที่จะพลิกสถานการณ์วิกฤตพลิกอะไรที่มันไม่ดีไปสู่เส้นทางที่ดีขึ้นได้มั่นคงขึ้นได้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะครับสิ่งที่เคยเป็นปัญหาท่านจะมีการแก้ไขถูกวิธีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการเงินเรื่องความรักนะครับแล้วทีนี้โอกาสดีก็จะเกิดขึ้นสิ่งใหม่ๆก็จะตามมาการงานของท่านจะเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นตำแหน่งงานก็จะดีขึ้นหรือไม่ก็รับงานสำคัญสำคัญเข้ามาก้าวสู่ความสำเร็จก้าวสู่ความรุ่งเรืองได้การเงินรับเงินเข้ามาตลอดในช่วงมกราคมนะครับจะมีความมั่นคงมีโอกาสรวยมีโชคใหญ่มีโชคลาภมีทรัพย์สินเข้ามาตลอดนะครับและความรักก็จะเข้าใจซึ่งกันและกันวิถีชีวิตของชาวราศีสิงห์จะเปลี่ยนแปลงอย่างน่าพอใจมากๆนะครับจะพบกับโอกาสใหม่ๆได้ครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่13นะครับเพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมแนวทางชีวิตชาวราศีสิงห์นะครับเป็นดวงจักรพรรดินี นั่นคือโอกาสที่ดีมากเพิ่มเติมจากคำว่า The World นะครับนั่นคือความสมบูรณ์ความมั่นคงความมั่งคั่งความร่ำรวยเงินล้านอยู่ไม่ไกลทรัพย์สินมากมายไหลเข้ามาความรักเข้าใจซึ่งกันและกันไม่ว่าท่านจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีนะครับนั่นคือโอกาสของท่านในช่วงต้นปีนี้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีสิงห์ในมกราคมพุทธศักราช 2568 นะครับเส้นทางของท่านคือการเริ่มต้นปีใหม่ด้วยคำว่าได้รับพรวิเศษสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งเสริมเกื้อหนุนให้ท่านพบกับความมั่นคงการงานจะเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงเปลี่ยนแปลงปัญหาเป็นโอกาสทองได้นะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับท่านจะพบกับแสงสว่างแสงเงินแสงทองแสงชีวิตที่จะมีความเปลี่ยนแปลงรุ่งเรืองขึ้นอย่างมากมายทีเดียวนะครับเส้นทางการเงินของท่านนะครับอาจจะฝืดเคืองอาจจะติดขัดมาก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่า มกราคมคือเดือนของการเปลี่ยนแปลงเส้นทางการเงินของท่านจะดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เงินคล่องเงินสะพัดสิ่งที่เป็นปัญหาจะได้รับการคลี่คลายแก้ไขทีนี้โอกาสของการเงินของท่านก็จะดีมากๆนะครับส่วนประเด็นความรักนะครับอาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งหรือว่าความขัดแย้งผลมาจากภายนอกส่งเข้ามาถึงปัญหาความรักได้รวมทั้งเรื่องของการบริหารการจัดการการเงินดูแลดีๆนะครับอย่าให้กลายเป็นปัญหาที่ไม่เข้าใจซึ่งกันและกันได้หรือไม่ก็อาจจะกระทบต่อปัญหาความรักได้เหมือนกันนะครับส่วนแนวทางชีวิตสิ่งที่ควรระวังนะครับระมัดระวังปัญหาสุขภาพความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าความพลัดพรากความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลปีใหม่และก็ต่อเนื่องไปจนถึงมกราคมนะครับไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยไม่เจอปัญหาถือว่าสุดยอดของดวงที่ดีที่วิเศษแล้วเส้นทางความรักจะเริ่มดีขึ้นจากปัญหาพัฒนาได้เข้าใจกันได้คนที่รอคอยความรักจะดีขึ้นและโอกาสอื่นๆก็จะตามมานะครับการงานเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์พลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองการเงินดีมากสุดยอดมากนะครับจะได้รับเงินจำนวนมากๆมีโชคใหญ่มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นวิถีชีวิตของชาวราศีสิงห์จะพบกับการเปลี่ยนแปลงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งเสริมบุญส่งเสริม แล้วก็ได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้นมานะครับมั่นคงร่ำรวยรับเงินจำนวนมากชีวิตดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงพี่น้องชาวราศีสิงห์ในมกราคมพุทธศักราช 2568 นะครับก็พอสมควรทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคและแนวทางชีวิตนะครับก็บอกเล่าสู่กันฟังในรูปแบบของการพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆนะครับเป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงจูงใจหรือไม่ก็เป็นเรื่องของข้อคิดข้อเตือนใจในบางเรื่องบางอย่างที่ควรระวังนะครับก็นำไปปรับใช้เป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางของชีวิตได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเอาละครับลาไปก่อนขอให้พี่น้องชาวราศีสิงห์ทุกท่านจงฉลองปีใหม่เริ่มต้นปีใหม่ด้วยคำว่ามั่นคงร่ำรวยมีโชคลาภมีทรัพย์สินรายได้มีชีวิตที่ดีขึ้นอุปสรรคอันตราย สิ่งที่ไม่ดีขอให้ผ่านพ้นไปกับปีเก่าเริ่มต้นปีใหม่ด้วยคำว่าโชคดีสมหวังทุกท่านทุกคนแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงกันนะครับสวัสดีครับ